สวัสดีครับ มื้อนี้ ก็มาซื้อกับข้าวอีกคือเก่าครับ ร้านเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ <laughs>
แม่สิพาไปไสเกาะไปเที่ยว ไปเบิ่งวัดวังน้ำเย็นติ
แม่น มื้อนี้สิพา กลับบ้านเส้นทางใหม่ สิไปเส้นทางวัดวังน้ำเย็น วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ออกเดินทางแล้ว มุ่งหน้าสู่ วัดป่าวังน้ำเย็น มื้อวานนี้เพิ่นมีงานอยู่วัดครับ หลวงปู่ศิลา มา มาวัดป่าวังน้ำเย็น คนหลายคักเมื่อวาน ผ่านบ่ได้นะครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เพิ่น ปิดบ่ให้ผ่าน เพิ่นอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มานะครับ จัดระบบการจราจรเนาะเมื่อวาน ก็เลยผ่าน ผ่านเข้าไปตรงวัดบ่ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิกลับบ้านทางนี้ทางวัด เป็นทางผ่าน สิพาแวะไป เยี่ยมชมวัด ผู้ใดบ่ทันเคยมา วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
สิได้เห็นความอันนั้น
อ่า ก็สิได้เห็นว่า เอ้อ เป็นจั่งใดเนาะ ความสวยงามของ โบสถ์ของศาลา
บรรยากาศมืดครึ้ม
<laughs> มื้อนี้คิดว่าฝนสิตก
สิตก
กรมอุตุว่าจั่งใดมื้อนี้ <laughs> ครับ อันนี้เรามาเส้น สารคาม กาฬ สารคามที่ไปกาฬสินธุ์ได้ เส้นนี้สิออกไปฆ้องชัย ไปอำเภอฆ้องชัยกาฬสินธุ์เนี่ย ไป ไปกมลาไสยก็ได้เส้นนี้ครับ สิผ่านตำบลเกิ้ง ของมหาสารคาม แล้วก็ตำบลลาดพัฒนาเนาะครับเนาะ ก็สิไปพู้นล่ะ ไปข้ามแม่น้ำชีตรงแถวบ้านม่วงติ แล้วก็ข้ามไปเขตกาฬสินธุ์ ข้ามแม่น้ำชีไปก็สิเป็นเขตอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เนี่ยเส้นนี้ อ่าผ่านวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามนะครับเนาะ อันนี้สิเป็น หม่อง โรงเรียนพยาบาล วิทยาลัยศรีพยาบาล อ่าถึงแล้วทางเลี้ยวเข้า อะไร วัดป่าวังน้ำเย็น อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเนาะตามถนน สองเลนนะครับ
ถนนสองเลนแต่ก็เดินทางสะดวกสบาย
อ่าสะดวกสบายการจราจรไม่ติดขัด
ช่วงไหนมีงานก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอย
อำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัย
ผู้ใดอยากมาชมมาเที่ยว
ครับกลับมานี่แหละครับ
เส้นนี้ก็เป็นเส้น เส้นอีกเส้นหนึ่ง ส่วนมากเส้นนี้คนจะเข้าเส้นนี้
เส้นนี้มันผ่าน
เป็นเส้นหลักเนาะ
ตัวเมืองแม่น ผ่านตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามก็มาเส้นนี้
เริ่มเห็นแล้ว
อ่านี่เห็นไหมครับ ข้างหน้าเจดีย์สีทองเหลืองอร่ามนะครับ อ่านี่
บ่งบอกถึงความ ยิ่งใหญ่เนาะ
อืมสวยงาม
ความยิ่งใหญ่
ตระการตาจ้ะ ไปบ่ทัน เคยมาก็มาเด้อครับมาเที่ยว
กราบไหว้ขอ
มาเที่ยวมาไหว้พระขอพรจ้ะ แต่ละมื้อนี่คนมา เที่ยวหลายเด้อครับมา มาไหว้พระมาเที่ยว
ก็ถือว่าเป็น เป็นสถานที่
นี่บ่ประทางเข้าโอ้ประตูไม้ประตูโขงไม้สวยงามใหญ่อลังการ
ที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาเนาะ
ครับ ฝั่งซ้ายนี่กำลังสร้างศาลา ทางซ้ายมือเรา
อันนี้กำลังสร้างใหม่
ครับ นี่นี่ผ่านมาแล้วนี่กำลังกำลังเข้าบริเวณ วัดนะครับ จะมีสองฝั่งสองฝั่งทาง
กำแพงสูงใหญ่ตระการตา
ครับ มื้อนี้สิบ่ได้แวะเข้าไปข้างในเด้อครับเดี๋ยวมื้อหลังสิพา พามาเที่ยวข้างในนะครับ มื้อนี้ต้องสิรีบกลับไปเปิดร้านนะครับ
หิวข้าวค่ะ
อ่า <laughs> นี่ฝั่งซ้ายมือก็สิเป็นเอ่อ โบสถ์แม่นบ่
ใช่ค่ะโบสถ์
อ่า โบสถ์ไม้สักทองนะครับ
ก็จะมี
ท้าวเวสสุวรรณอ่าคนมาสักการะ บูชาหลายนะครับ คนมาเที่ยวหลาย
รถหลายคัก
ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดมหาสารคาม อยากสิเชิญชวนนะครับ พี่น้อง
เป็นแลนด์มาร์คทางเมือง
อ่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ อยากให้มาท่องเที่ยว มาสัมผัสเบิ่งนะครับ ว่าจังหวัดมหาสารคามนี่มีหม้องท่องเที่ยวอิหยังแหน่ วัดวาอารามเนาะครับเนาะ ก็สิมีพระธาตุนาดูนพร้อมเด้ครับ อยู่ อ่า ในจังหวัดมหาสารคามนี่ครับเนี่ย ทางเข้า ทางเข้าไปเจดีย์
มื้อนี้เห็นกำแพงวัดก่อน
อ่า มื้อนี้มา
มาเบิ่งกำแพงวัด
<laughs> มาเบิ่งกำ กำแพงวัด
ยิ่งใหญ่อลังการ
<laughs> มื้อหลัง มื้อหลังครับ มื้อหลังสิพามาเที่ยวนะครับ พามารีวิว มาเที่ยว เที่ยวข้างในนะครับ มื้อนี้สิฟ้าวกลับไปเปิดร้านนะครับเนาะ การเดินทางก็เข้ามาได้นะครับ
หลายเส้นทาง
อ่า แม่นแม่นท่านที่มาจาก เอ่อ ผ่านกันผ่านตัวจังหวัดมาก็มาเส้นเมื่อกี้แหละครับ มาผ่านหอนาฬิกาตรงออกมาเส้น เส้นกำมะลาไสยเนี่ย เขาเรียกว่าเส้นสารคามกำมะลาไสยเนี่ย ทะลุ อ่า ลงมาตรงลงมาเลย จากหอนาฬิกาตรงลงมาเลยครับ โทรศัพท์ อ้าว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม อ่า สวัสดีครับ